กับทางฝั่งของคุณเอ็มชัยวัฒน์ด้วยอ่ะ
เขาก็มีข้อตกลงกันว่า มันมีข้อตกลงคุณเอ็มถึงได้เงิน ว่า ไม่ยื่นอุทธรณ์แล้ว ไม่ให้ยื่นอุทธรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วให้จบ
ก็คือเหมือนกับให้จบแค่ชั้นต้น
ให้จบ
แล้วอันนี้เดี๋ยวเป็นโบนัสให้นะถ้าเกิด่ว่าเรื่องมันจบไปผมก็จ่ายค่าเสียหายตรงนี้ให้ต่างๆนานา
ใช ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแม่อันนี้แม่จะบอกแบบนั้นเหรอ
ถูกค่ะ คุณชัยวัฒน์ก็ไปขอแหละเรียกว่าไปขอแล้วก็มีข้อตกลงแบบนี้
ครับ
เอ็มกับปอเขาไม่ได้สนใจหรอกคุณชัยวัฒน์อ่ะแกไม่ได้สนใจหรอกแต่คุณชัยวัฒน์เขาไปเสนอนำเสนอเอง
คุณชัยวัฒน์ไปนำเสนอเอง
แล้วก็ขอเงิน
คุณชัยวัฒน์ไปขอเงิน แม่พูดไปแบบนี้เดี๋ยวเขาฟ้องแม่นะ
ได้เลย
อุ้ย
<laughs> ของจริงทั้งหมด
ของจริงทั้งหมด
แล้วก็ของคุณแม่ยังเอาไปเฉยเลยอ่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ฮะผมขออนุญาตเอ่ยชื่อบุคคลที่3นิดนึงแล้วกันนะฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยแกได้มีการออกมาพูดแทนทางฝั่งของคุณชัยวัฒน์ไปเรียบร้อยนะครับแกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ครั้งแรกเลย2ล้านบาทนะฮะแยกเป็นแคชเชียร์เช็ค 800,000 2ใบ
ค่ะ
เงินสด 400,000 เงินสด